และตอนนี้ค่ะไอซ์ก็อยู่ที่ร้านเกศเตี๋ยวนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสุดฮอตเลยค่ะ เขาตั้งอยู่ติดกับ Milk Toast House นะคะ ก็คือหาง่ายมากๆ มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่งเป็นข้าวเป็นของทอด มีครบมีของหวานด้วยนะคะ ครบจบในร้านเดียวแล้วราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้าบาท นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นแน่นเครื่องแน่นครบเลยนะคะ รสชาติเหมือนเขาปรุงมาให้แล้วเลย ซึ่งเป็นรสชาติที่แบบอร่อยถูกปากทุกคนแน่นอน เข้มข้นมากก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวคุณยาดูดิเข้มข้นมาก นี่เป็นเกาเหลาวากิว เนื้อดีมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้เป็นเส้นเล็กแห้งคุโรบุตะ เฮ้ยมันไม่ได้แห้งทีเดียวดู นี่ตอนนี้เขากำลังฮิตใช่ป่ะแมงกะพรุนหัวกระสุนเขาก็มีด้วยจ้าดูนี่เมนูต่อไปค่ะ ก็คือเกาเหลาซี่โครงน้ำตกหมู มันเปื่อยแบบเปื่อยมากนุ่มละลายในปากเลย เมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้เติมฟรีได้ตลอด มาค่ะ อันนี้เป็นเส้นเล็กน้ำตกไทยวากิว ไม่แพ้วากิวจ้ะ มาลองให้แล้วค่ะ ใครที่แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ lover มาเลยเกศเตี๋ยวค่ะ iconsiam ชั้นหกรับรองเลยว่าคุณจะติดใจแล้วก็ลืมก๋วยเตี๋ยวเรือที่เคยกินไปเลยจ้า มาเลยนะคะ อร่อยทุกจานเลยค่ะ